ความงดงามครับของเมืองเก่า เขาคลัง ศรีเทพเพชรบูรณ์ ก่อฉาบด้วยอิฐศิลาแลง เดี๋ยวจะพาขึ้นไปชมข้างบนนะครับผม ชมบรรยากาศโดยรอบก่อน คนโบราณนี่เขาก็เก่งนะครับ หินก้อนใหญ่สามารถยกขึ้นต่อกันได้ สุดยอด Amazing จริงๆอ๋อ ตรงนี้ห้ามขึ้นครับผม เพราะกลัวมันจะพัง แล้วขึ้นทางไหนเนี่ย ทิศใต้อยู่ไหนเอ่ย อ่า ที่เห็นเป็นพื้นกระเบื้องที่เดินอยู่เนี่ย กระเบื้องหิน คือสร้าง น่าจะสร้างยุคหลังนะครับ นี่ ถ้าเป็นยุคเก่าแก่ต้องประมาณนี้พาเดินชมไปเรื่อยก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยขึ้นข้างบน สิ่งปลูกสร้างที่มีมานาน หลายร้อยถึง หนึ่งพัน ปี เออ ไม่แน่ใจ น่าจะมีมานานแล้วครับ หลายร้อยปีอะเนาะ โอ้ มือบังกล้อง โทษทีงดงามมากครับ มีทั้งป้อมยาม อะไรนะ ป้อมยามชั้นนอก ป้อมยามชั้นใน ที่เห็นอยู่นี่คือป้อมยามชั้นในครับผม จุดรักษาการ ของเมืองเก่าตรงแห่งนี้ <coughs> ไม่แน่ใจว่าสร้างมาตั้งแต่สมัย ยุครัชกาลที่เท่าไหร่ครับผม เดี๋ยวค่อยค้นประวัติดูอีกทีหนึ่งเนาะ ถ้าใครสนใจก็คลิกไปได้ครับ เมืองเก่าศรีเทพเขาคลัง คลิกที่ Google นะครับ ฝั่งนี้ก็ห้ามขึ้น อืมสวยงามมาก กำแพงเหมือนกับไอ้นี่เลยนะครับ ด้วยอิฐศิลาแลง เหมือนกับอะไรนะ นครธมเลยนะ ของเขมร อยู่ศรีเทพฝั่งโน้นเขาเรียกเขาคลังในนะครับผม รอบตัวองค์พระเจดีย์เนี่ย จะมีรูปหนุมานแบก แบกกำแพงแบกหินอะไรอย่างเงี้ยแหละ แต่ที่เขาคลังนอกนี้ไม่มี แต่เขาคลังในมีครับผม ส่วนมุมนู้นอีกมุมหนึ่งเดี๋ยวจะซูมให้ดู อันนี้ก็คือป้อมยาม รักษาการฝั่งในเหมือนกันครับผม เห็นแล้วทึ่งมาก ไม่มีปูนซีเมนต์แต่ก็เฉพาะ อิฐศิลาแลงก็สามารถอยู่ด้วยกันได้ อืมอันนี้รอยที่เห็นคือเข้ามาบูรณะกลัวมันหัก เอาปูนซีเมนต์มาเคลือบไว้ ประมาณนั้นครับผม สวยงามและน่าทึ่งมากทีเดียว ขึ้นทางนี้ได้ครับขึ้นลงได้ทางเดียวคือทางเส้นนี้ครับผม ไปเราขึ้นกันเลย <coughs> โอ้โห <coughs> ขออภัยครับ อันนี้คือใช้หิน ศิลาแลงทั้งก้อนนะเนาะโอ้โหมาตัดให้มันเป็นสี่เหลี่ยม ฝั่งนี้เขียนว่าห้ามเข้า ยาวไปถึงนู่นเลยห้ามเข้าครับผม แต่ <laughs> ดูรอยก็มีนะมีคนเข้าไป แต่เราก็ไม่ก้าวล่วงครับ ไปเราขึ้นข้างบนดีกว่า งามมากเลย เมื่อก่อนคนแถวนี้เขาบอกว่า จะไม่เห็นเป็นสภาพอย่างนี้นะครับ อืม จะเป็นดินหมดเลย องค์เจดีย์ทั้งหมดเนี่ย จะเป็นดินขึ้นไปถึงนู่นเลย แล้วเขามาบูรณะใหม่ ครับผม เหมือนภูเขาขนาดย่อม อืม ห้ามขึ้น อ๋อ ใช่ครับ ห้ามขึ้น ใกล้พังแล้วครับผม ซากอิฐปรักหักพัง <coughs> เอ๊ะ เห็นเขาว่ามันมีรูอยู่บนยอด ยอดเจดีย์นี้ลึก สามสี่ เมตรนะครับ เพราะว่าเคยมีคนขึ้นไปเขาเล่าให้ฟัง อันนี้คิดว่าน่าจะ อืม คนสมัยปัจจุบันนะ พื้นปูนซีเมนต์นี้น่าจะเอามาบำ เอ่อ บูรณะนะครับผม เพื่อให้สถูปแห่งนี้ เอ่อ สถานที่แห่งนี้อยู่ได้อีกคงทนถาวรให้ลูกให้หลานเห็น แต่เป็นไปได้ก็อยากจะพิสูจน์สักครั้ง ขออนุญาตนะครับ ขอไปถ่ายทำเฉยๆ จะไม่ทำให้เสียหาย อึ๊บ ขออนุญาตนะ อ๋อ เป็นแค่ไม่มีอะไรแล้วครับ ถูกปิดหมดละ เขาเอาศิลามาปิดหมดละ ต้องค่อยๆลงครับ โอเค ไม่เสียหาย เป็นบุญตาครับที่ได้มาเจอ นี่ทางขึ้นสมัยก่อน น่าจะใช้ทางนี้ขึ้นกัน แล้วยอดเจดีย์คงจะสูงพอได้เนาะสมัยก่อนนั้น แต่นี่กลายเป็นเศษซากปรักหักพังละด้วยอายุที่เก่าแก่ ครับผม คำว่าเขาคลัง อืม ก็คงจะเป็นที่เก็บสมบัติเนาะ ของคนโบราณ คลังนอกคลังในครับผม แต่ไม่แนะนำนะครับ พวกที่ว่าแอบลักลอบขุดนะนะ ไม่เหมาะสมนะครับ มันจะกลายเป็นสมบัติที่ถูกสาปแช่งทันที ถ้าใครเอาไปเป็นเจ้าของ ที่เขาไม่ได้อนุญาตให้